โค้ชไอซ์ต้องการเทคนิคในการทำให้ลูกค้าเห็นโอกาสใหม่ๆในการขายสินค้าตัวนี้ได้จะทำอย่างไร สวัสดีครับทุกคนนะครับสำหรับคำถามนี้ที่ต้องการแบบเฮ้ยเราจะทำไงให้ลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยเห็นโอกาสใหม่ๆในสินค้าของเราได้นะครับด้วยศาสตร์ทางเทคนิคทางจิตวิทยานะครับโอเคนะถามเข้ามาผมก็พร้อมที่จะตอบให้เทคนิคให้ข้อมูลความรู้กับพวกเราไปนะครับแบ่งปันกันไปใช้นะครับเทคนิคนี้นะครับเขาเรียกว่าเทคนิคในการทำให้คนเนี่ยสามารถเห็นโอกาสใหม่ๆกับการที่เขาเองเนี่ยจะได้เห็นโอกาสว่าสินค้าเนี่ยมันมีโอกาสอะไรเพิ่มขึ้นในชีวิตเขาหรือมันจะตอบโจทย์ชีวิตเขาได้อย่างไรนั่นเองเทคนิคนี้ไม่ยากครับถ้าเราได้คุยกับลูกค้าครับให้เราถามคำถามนี้กับลูกค้านะครับ เตรียมจดกันได้ดีนะไม่ได้มีบ่อยๆให้ถามลูกค้าไปว่าคุณลูกค้าครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณลูกค้าเหรอถ้าคุณลูกค้าได้สิ่งเหล่านี้ไปครับ โอเคไหม เห็นอะไรไหมครับมันทำให้เขาเริ่มตระหนักคิดทันทีเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะแต่ก่อนที่คุณจะตั้งคำถามนี้นะครับผมบอกเทคนิคคุณอีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณอาจจะต้องถามลูกค้าก่อนว่าวันนี้ลูกค้าต้องการอะไรในชีวิตเขาหรือเขาต้องการสินค้าอะไรหรือทำไมเขาถึงสนใจสินค้าตัวนี้คุณกำลังต้องการอะไรอยู่แล้วเราก็ตอบโจทย์ครับให้ว่าสินค้าเราเนี่ยข้อดีที่มันตรงกับของเขามันมีอะไรบ้างและพอมีอะไรบ้างปุ๊บคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าลองคิดดูสิครับว่าถ้าคุณลูกค้าได้สินค้าตัวนี้ไปในชีวิตครับมันจะเกิดไปอยู่กับคุณลูกค้าหรืออยู่ในมือคุณลูกค้าลูกค้าได้เอาไปใช้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณลูกค้าครับ ว้าว จดทันไหมครับ และนี่คือเทคนิคสำคัญลูกค้าจะเกิดการคิดใหม่ๆครับในสมองที่ถูกประมวลผลใหม่ครับเพราะคำถามนี้มันชี้ให้เขาเห็นว่าเนาะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะฉันอาจจะไปใช้มันก็มีประโยชน์กับฉันฉันอาจจะไปทำตรงนั้นได้กับครอบครัวฉันทำนี้ได้กับที่ทำงานฉันจะเหมาะกับการทำตรงนู้นตรงนี้เขาจะคิดภาพอย่างนี้ขึ้นมาในหัวครับแล้วพอคิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเขาเห็นโอกาสใหม่ๆในชีวิตเขาไงแต่ถ้าเรามัวแต่ present สินค้าอันสินค้ามันดีงี้งั้น จบครับแต่ถ้าคุณเพิ่มเทคนิคนี้ไปใช้ตามคำถามที่ถามกันมานะครับผมบอกได้เลยครับโอกาสการขายเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวแล้วว้าวสุดยอดไหมนะสำหรับคนชอบเทคนิคทางจิตวิทยาก็สามารถติดตามช่องนี้ได้ครับหรือใครเองต้องการสูตรลัดบอกโค้ชไอซ์มีสูตรลัดให้ฉันไหมฉันอยากได้เทคนิคทางจิตวิทยาหรือกระบวนการคิดของสมองของมนุษย์ครับที่เราสามารถทำการตลาดหรือสร้างยอดขายภาษาสะกดจิตและก็โน้มน้าวคนได้ดีครับผมเองก็มีคอร์สออนไลน์พิเศษนะครับสำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้ก็ลอง inbox เข้ามาในเรื่องของภาษาโน้มน้าวดึงลูกค้าให้มาซื้อครับ คลาสนี้เป็นคลาสในเรื่องของศาสตร์เทคนิควิทยาทางจิตวิทยากับเรื่องการโน้มน้าวล้วนๆเลยนะครับใครชอบเรื่องนี้อยากเรียนรู้เรื่องนี้เป็นคลาสออนไลน์นะครับช่วงนี้เป็นช่วง Early Bird นะครับเขาสามารถเข้ามาจองก่อนได้แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มพร้อมๆกันเป็นกลุ่ม Facebook นะครับก็ลอง inbox เข้ามาถามดูแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคนสวัสดีครับ